ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์โลกครั้งที่สองที่ตุรกี ภายใต้การคุมทีมของโค้ชยะ นาวากาโทณัฐพลศรีสมุทรนาค ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น ด้วยการจบอันดับ แปด ของการแข่งขัน ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ดีมาก เมื่อเทียบกับการผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาเล่นรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในฐานะของรองแชมป์เอเชีย โดยการลงสนามไป เจ็ด นัด สามารถทำสถิติชนะได้ สอง นัด แพ้ ห้า นัด ซึ่งชัยชนะ สอง นัดมาจากเกมกับคิวบาและเปรูซึ่งถือว่าชื่อชั้นนั้นดีกว่าทีมไทย และเมื่อเทียบกับอายุรูปร่างและประสบการณ์ ทำให้มองว่าทีมสาวไทยทำผลงานได้เกินกว่ามาตรฐาน แม้ว่าจะมีแกนหลักจากทีมชุดใหญ่เพียง สอง คน คืออัชราพรคงยศและพรพันธ์เกิดปาด แต่ทุกคนก็ช่วยกันเล่นจนประสบความสำเร็จ นอกจากผลงานที่จบอันดับ แปด แล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือการให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่ง ซึ่งมาจากชุดเยาวชน ได้ลงสนามทั้งชัชชุอรโมกศรีและพิมพิชยาโกกลำที่แสดงเห็นว่าการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเกมระดับโลก จะช่วยพัฒนาให้พร้อมสำหรับการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่
อันนี้ผมให้เขาลงเยอะมากทั้งทั้งชัชชุออนทั้ง พิมพิชยานะครับก็คือให้ประสบการณ์เขานะครับถึงเขาจะผิดพลาดเยอะเราก็ต้องให้เขาผ่านเกมให้ได้นะครับก้าวข้ามให้ได้แต่บางจังหวะเนี่ยและโอกาสเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนออกบ้างถ้าเกิดมันมันเสียเยอะอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเขาเสียลูกสองลูกเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับการเล่นเนี่ยมันมีเสียมีได้อยู่แล้วเขาก็ยังเสียเลยในเซตที่สามเซตที่สองเซตที่สามนะครับก็เหมือนกันนะอยู่ที่เราจะกลับมาได้ไหมแค่นั้นเองอันนี้สภาพจิตใจเนี่ยสำคัญจิตวิทยาทุกทีมอ่ะผมมองว่ารับเสิร์ฟเนี่ยเสียทุกทีมนะครับแต่ว่าอยู่ที่จิตวิทยาแค่นั้นเองนะครับ
จากนี้ต่อไปถือเป็นการบ้านของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยต่อไปในการเพิ่มทักษะและประสบการณ์ให้กับทีมชุดนี้ ก่อนที่ทุกคนจะได้โอกาสก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ เพื่อเป้าหมายการเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายกีฬาโอลิมปิกเกมที่กรุงริโอเดจาเนโรในปีหน้า สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน